ใน อี พี ที่แล้วคุณได้เห็นอำนาจอาคมของเสือดำที่ทำให้กระสุนไร้ผล แต่ตอนนี้ตำรวจหน่วยพิเศษได้ค้นพบวิธีทำลายคาถาของเขา น้ำมนต์หลวงพ่อจากวัดดังในกรุงเทพผสมกับกระสุนเงินบริสุทธิ์ ถูกทดลองในห้องแลบลับว่าสามารถสลายพลังไสยศาสตร์ได้จริง ดูให้ดี นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อเสือดำเผลอเปิดจุดอ่อนที่ฝ่าเท้าระหว่างปล้นธนาคารกลางเมือง แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะสมุนคนสนิทของเสือดำได้ทรยศ เขาเปิดเผยความลับสุดมืดให้ตำรวจฟังว่า พิธีเสกอาคมต้องทำทุกปี และปีนี้เสือดำยังไม่ได้ทำนั่นคือโอกาสทองในการจับกุม และตำรวจจะใช้วิธีไหนจับเขา ความลับสุดท้ายคืออะไร คุณต้องรอดูใน อี พี สาม ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตาม Facebook ยะจะอี้เพื่อดูเบื้องหลังการถ่ายทำและ YouTube History in Motion สำหรับคลิปสยองขวัญที่คุณหาที่ไหนไม่ได้